บันนี้ผมอายุ 69 ปี นะฮะแล้วก็ทำงานเป็นผู้อำนวยการบริษัทประกันชีวิตเจ้าของสำนักงานแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับหลายท่านคงทราบว่า ผม ล้มป่วยลงกระทันหันนะฮะ ด้วยโรคมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นสโตรกเบาหวานความดัน หัวใจล้มหัวใจวายเฉียบพลันอะไรทุกอย่างต้องนอนโรงพยาบาลเกิน4 เดือนเต็มๆนะครับ พอ ออกจากโรงพยาบาลก็อย่างที่ทราบก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย นะครับทำให้จิตตก แล้วก็ไม่อยากทำงาน หลบหนีสังคมเลยนะครับก็เลย ก็เผอิญได้มีโอกาสได้รู้จักกับ ผู้มีอุปการะคุณ3ท่านที่เดินมาเยี่ยมผมก็คือ น้องเอกนิตน้องตั้มนะครับแล้วก็น้องชบาแล้วก็น้องมนทา มาเยี่ยมผมแล้วก็แนะนำให้ผมได้รู้จักกับ LifeWave แล้วก็ด้วยคำพูดสั้นๆนิดนึงนะฮะบอกว่าถ้าโรคของผมไม่ดีขึ้น หรือไปพบหมอแล้วไม่ดีขึ้น ก็ เขายินดีจะไม่คิดค่าใช้จ่าย ก็เลยทำให้เกิดความท้าทายในหัวใจเพราะผมรู้ตัวผมเองว่าผมนี่อาการผมหนักมาก ไม่มีโอกาสที่จะหายเลย นะครับ แต่หลังจากได้แปะไปได้ 6-7 วันอาการมันดีขึ้น นะฮะดีขึ้นตามลำดับ จากการเดินไม่ได้จากการนอนเตียงจากการต้องใช้ไม้เท้าจากการ ขับรถช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งลูกต้องพึ่งภรรยา ไปไหนมาไหนก็ต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดนะฮะแต่หลังจากได้แปะหรือได้ 6-7 วันเนี่ยมันทำให้อาการผมดีขึ้นแล้วสามารถยืนทรงตัวได้ ก็ตื่นเต้นนะฮะมีการตื่นเต้น จากนั้นมาผมก็ มีระเบียบวินัยในการใช้แปะแผ่นนี้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาติดต่อกัน4 เดือนเต็มๆเลยครับ ทุกครั้งที่ไปหาหมอก่อนหน้านี้ผมจะเครียดนะฮะจะโดนหมอดุไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลสูงไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำแร่เกลืออะไรต่างๆทุกอย่างหมอจะโดนตำหนิไปทุกอย่าง แต่หลังจากผมใช้แผ่นนี้นะฮะใช้ติดต่อกันมาเป็นเวลา4 เดือนเต็มๆเนี่ย หมอเริ่มลดยาหมอเริ่ม
มันจะลุกขึ้นกับเรากดตัวนี้นะไม่
จากหมอ 3 คนเหลือหมอ1
ครบ
คนนะฮะคือหมอไตรนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันหลังจากได้ใช้แล้วอาการผมเนี่ยผมรู้สึกผมขับรถไปเองอะไรไปเองก็รู้สึกมันรู้สึกดีรู้สึกสดชื่นก็เลยอยากจะเจอหมออยากจะถามอาการอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติหมอนัด
เปิดไม่พูด
15 วัน เดือนหนึ่ง12 ครั้งแต่วันนี้เป็น